เปลี่ยนฮวงจุ้ย เปลี่ยนชีวิต กับซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย ซินแสหมิงนะครับ เจ้าของ YouTube Account ซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย และ Facebook Fanpage ซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทยนะครับ วันนี้นะครับซินแสหมิงอยากจะมาอธิบายอะไรบางอย่างให้กับทุกท่านได้ฟังเกี่ยวกับเรื่องของฮวงจุ้ยนะครับฮวงจุ้ยเนี่ยมันจะแบ่งออกเป็นทั้งหมด เก้า ยุคนะครับเขาเรียกว่าสำนักดาว เก้า ยุค ยุคหนึ่งมี ยี่สิบ ปี นะครับภาษาจีนเขาเรียกเสวียนคงเฟยซิงนะครับหมายความว่า บ้านแต่ละหลังคอนโดแต่ละที่นะครับถ้าเกิดเราจัดคอนโดให้รับกับพลังของยุค พลังของยุคมันก็จะมี พลังผลักดันบางอย่างนะครับตามหลักของฮวงจุ้ยเป็นพลังธรรมชาตินะครับที่เขาเรียกสั้นๆว่าชี่ชี่หรือขี่หรือพลังปราณมังกรนะครับพลังงานตรงนี้จะผลักดันให้ผู้ที่อยู่อาศัยนั้นเจริญรุ่งเรือง มีความสำเร็จนะครับในสัมมาอาชีพในเรื่องของการสร้างฐานะในเรื่องของความรักหรือแม้แต่ในเรื่องอะไรก็ตามที่จะบันดาลให้ชีวิตของคุณนั้นมีความสุขนะครับตอนนี้เราอยู่ในฮวงจุ้ยยุคที่แปดเดี๋ยวอีกไม่นานตรงนี้ประมาณปีสองห้าหกหกต้นต้นปีจะเข้าฮวงจุ้ยในยุคที่เก้าแล้วก็จะอยู่ไปอีกยี่สิบปีเพราะว่ายุคหนึ่งมันมียี่สิบปียุคแปดก็มียี่สิบปียุคเก้าก็จะมียี่สิบปีแล้วเนี่ยมันอยู่ปลายยุคแปดจะเปลี่ยนเข้ายุคเก้าแล้วในช่วงประมาณสี่กุมภาพันธ์สองห้าหกหก อธิบายให้ฟังต่อไปตรงนี้ว่าถ้าบ้านที่อยู่อาศัยออฟฟิศร้านค้าคอนโดหรืออาคารได้รับพลังผลักดันของฮวงจุ้ยมาส่งเสริมก็อย่างที่ผมบอกครับก็จะเฮง success แล้วมีความสุข มีความ happy นานับประการทีเดียวเพราะว่าพลังธรรมชาติของฮวงจุ้ยนั้นยิ่งใหญ่มากนะครับ สรุปนะครับไม่ว่าบ้านของคุณจะหลังเล็กหรือหลังใหญ่ไม่ว่าออฟฟิศของคุณจะเป็นเช่นไรนะครับ เราสามารถที่จะปรับนะครับให้ฮวงจุ้ยให้ที่อยู่อาศัยให้ออฟฟิศของคุณนั้นได้รับพลังฮวงจุ้ยที่ดีจากยุคที่แปดไปยุคที่เก้าได้นะครับโดยใช้หลักวิชาฮวงจุ้ยอย่างแท้จริงนะครับของสำนักวิชาดาวเก้ายุควันนี้ซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทยขออวยพรให้ทุกท่านโชคดีได้อยู่ในสถานที่ที่มีฮวงจุ้ยที่ดีสุขเฮงรวยโชคดีตลอดไป
สำนักมังกรทอง ซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษา ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โงเ่เฮง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล